เรายอมรับไม่ได้ที่ให้มีใครมาทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์การต่อสู้เพื่อพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งเลือดเนื้อชีวิตที่ต้องแลกผมเนี่ยมีเจตนาปกป้องและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์มิให้บุคคลใดก้าวล่วงหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยเปรียบดังไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรือพายุจะเข้าก็ตามผมก็ยังคงยืนอยู่ตรงจุดนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแม้วันหนึ่งอาจจะมีคนไม่เข้าใจแต่สักวันคนที่ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจผม ที่ผมเจ็บปวดมากที่สุดคือช่วงการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มคนเสื้อแดงนปก.ซึ่งเป็นกองเชียร์นายกทักษิณชินวัตรเวลานั้นตั้งเวทีคู่ขนานที่ท้องสนามหลวงหนึ่งในผู้ปราศัยชื่อนางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลมีฉายาว่าดาตอร์ปิโดเมื่อวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2551 นางดาตอร์ปิโดปราศัยจาบจ้วงดูหมิ่นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9และให้ร้ายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอย่างรุนแรงพร้อมกับสรรเสริญเยินยอนายทักษิณชินวัตรและระบอบทักษิณต่อหน้าตำรวจนับสิบสิบนายที่ไปดูแลความสงบเรียบร้อยแต่กลับไม่มีใครหน้าไหนมาห้ามปรามแถมตำรวจอย่างนิ่งเฉยไม่ดำเนินคดีและตำรวจในยุคนั้นคือตำรวจของพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอนหลังพอกองทัพบกรับทราบว่านางดาตอร์ปิโดปราศัยใช้ถ้อยคำดูหมิ่นแบบมีบิบังควรอย่างที่สุดก็ทนไม่ไหวก็เลยทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอให้ตรวจสอบการปราศัยนางดาตอร์ปิโดถ้าผิดจริงขอให้ดำเนินการตามกฎหมาย ผมเนี่ยทนไม่ได้ที่นางดาตอร์ปิโดหรือใครก็ตามมาจาบจ้วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง แม้จะมีแผ่น VCD บันทึกภาพและเสียงการปราศัยผมเปิดให้ผู้ชมฟังไม่ได้ผู้ชุมนุมฟังไม่ได้ 20 กรกฎาคมผมจึงจำเป็นต้องสรุปเนื้อหาสาระที่นางดาตอร์ปิโดปราศัยประชาชนฟังอย่างระมัดระวัง เพราะผมต้องการตำหนิพลตำรวจโทอัศวินขวัญเมืองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในขณะนั้นและพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ในขณะนั้นที่มีท่าทีที่นิ่งเฉยไม่ดำเนินคดี แล้วผมก็จะนำหลักฐานไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจทำหน้าที่ดำเนินคดีแก่นางดาตอร์ปิโดเหมือนกับที่ตอนนั้นคนของฝ่ายระบอบทักษิณไปแจ้งจับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงซึ่งตอนนั้นตำรวจก็เร่งทำคดีเร่งรัดผิดปกติทำคดีเร็วมากเมื่อเทียบกับคดีของนายจักรภพเพ็ญแขหมิ่นเบื้องสูงเวลานั้นตำรวจกลับไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยปรากฏว่าท่านผู้ชมครับตำรวจไม่ได้จัดการกับนางดาตอร์ปิโดแต่มารับการแจ้งความเดินคดีมาตรา 112 กับผมคนที่เอาไปแจ้งความนั้นชื่อนายสุภชัยใจสมุทรผู้รับมอบอำนาจจากนายเนวินชิดชอบอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนื่องจากเนวินชิดชอบตอนนั้นอยู่กับทักษิณชินวัตรก็เลยมอบให้สุภชัยใจสมุทรไปแจ้งความดำเนินคดีกับผมตำรวจแทนที่จะเร่งดำเนินคดีนางดาตอร์ปิโดกลับเร่งดำเนินคดีออกหมายจับผมข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในมาตรา 112 ศาลอาญาเลยออกหมายจับให้ตามคำร้องตำรวจเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2511 เพราะว่าเป็นการไต่สวนฝ่ายเดียวของตำรวจผมไม่ได้เข้ามอบตัวเพราะผมได้ข้อมูลค่อนข้างเชื่อถือได้ว่าผมมอบตัวก็ไม่ได้รับการประกันตัวเลยเวลาราชการไม่สามารถส่งตัวให้ศาลได้คงจะกักคุมขังผมไว้ในห้องการสอบสวนคัดค้านการประกันตัวผมก็เลยหลบไปอยู่ที่โรงแรมแม่น้ำเงียบๆจู่ๆผมได้รับโทรศัพท์มาจากสุริยสัยกตศิลาซึ่งปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าพี่สนธิครับพี่ป๊อกคืออนุพงษ์เผ่าจินดาบอกผมมาว่าพี่ไม่รอดแน่นอนพี่ต้องหนีนี่คือคำพูดของสุริยสัยกตศิลาแล้วพี่ป๊อกบอกกับผมว่าเขาพร้อมจะให้คนนำทางพาพี่หนีไปทางชายแดนพม่าเขาบอกว่าอย่าไปมอบตัวเพราะตำรวจจะไม่ประกันตัวและต้องไปขออำนาจศาลฝากขังไม่ต้องให้คนที่โง่บัดซบก็รู้ว่าถ้าผมตามลูกน้องของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปป่านนี้ยังคงหากระดูกผมไม่เจอแถวแถวเทือกเขาชายแดนไทยพม่าผมก็เลยปฏิเสธไปยังมีเบื้องหลังอีกจู่ๆคุณปีมาลากุลซึ่งเป็นพระสหายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ที่เคยร่วมโต๊ะเสวยเป็นประจำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็โทรศัพท์เข้ามือถือผมแล้วบอกผมว่าสนธิอยู่ที่ไหนผมบอกพี่ปีมีอะไรเหรอบอกเฮ้ยเรื่องสำคัญมากบอกที่อยู่มาบอกมีอะไรเหรอพี่พี่ปีบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าได้แจ้งให้พลโทประยุทธ์จันทร์โอชาแม่ทัพภาคหนึ่งขณะนั้นซึ่งเป็นฐานเสือราชินีให้ลงมาดูแลความปลอดภัยของสนธิเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะให้พลโทประยุทธ์เขาโทรศัพท์ไปหาเพราะเป็นพระบัญชาของสมเด็จพระนางเจ้าไม่เกิน5 นาทีพลโทประยุทธ์ก็โทรมาว่าคุณสนธิครับผมพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาดูแลความปลอดภัยคุณอยู่ที่ไหนผมก็แจ้งไปบอกคุณกลับบ้านไปได้เดี๋ยวผมจะรักษาความปลอดภัยให้นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าได้กระทำให้กับผมวันรุ่งขึ้นท่านผู้ชมครับผมก็ได้ตัดสินใจไปมอบตัวโดยพี่น้องประชาชนชาวพันธมิตรทั้งหลาย เดินทางร่วมกับผมไปมอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลถ้ายังจำได้ถนนนั้นเต็มไปด้วยผู้คนไปหมดร่วมเป็นหมื่นคนกองบัญชาการตำรวจนครบาลแทบแตกผมก็ไปมอบตัวในที่มอบตัวนั้นก็มีคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะชื่อพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราหรือชื่อนั้นชื่อออสซึ่งผมรู้จักดีแต่เขาเป็นมือขวาของทักษิณชินวัตรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นก็คือพลตำรวจอัศวินขวัญเมืองพลเอกพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนั้นก็มอบหมายให้นายตำรวจคนหนึ่งคอยดูแลผมในระหว่างที่ผมมอบตัวนายตำรวจคนนั้นชื่อพันตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาระหว่างที่ที่ประชุมกันนั้นพันตำรวจเอกจักรทิพย์ก็เดินมาบอกผมบอกว่าพี่ครับสงสัยเขาจะไม่ให้พี่ประกันตัวนะแล้วเขาจะเอาพี่ขึ้นรถไปที่ไหนผมไม่รู้เพราะเขาไม่ยอมบอกผมรู้ทันทีเลยนั่นคือแผนที่จะฆ่าผมบนรถจะมีเหตุการณ์ของการแย่งปืนแล้วปืนลั่นถูกผมตายแต่ว่าแปะจากทิพย์บอกผมจะจัดการให้เขาก็เลยโทรไปหาพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยโทรไปหาพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณบอกว่าผมเป็นคนที่สมเด็จพระนางเจ้ามอบหมายให้เขาดูแลรักษาความปลอดภัยต้องให้ประกันตัวในที่สุดแล้วพลตำรวจเอกพัชรวาทก็เลยโทรศัพท์บอกให้พลตำรวจโทอัศวินขวัญเมืองให้ประกันตัวผมแค่ว่าคำสั่งมาให้ประกันตัวผมเท่านั้นพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราก็เลยลุกขึ้นเดินออกจากที่ทำการของกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านผู้ชมหลายท่านซึ่งเป็นติ่งลุงตู่ก็อาจจะบอกเห็นไหมลุงตู่เขาช่วยลุงสนธิเขาช่วยเพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถท่านสั่งให้ช่วยไม่ใช่เขาต้องการช่วยด้วยตัวเขาเองครับในที่สุดศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องผมบอกว่าไม่ได้มีเจตนาศาลอุทธรณ์ลงโทษผมไม่พิจารณาเรื่องเจตนาพิจารณาว่าผมได้พูดจริงว่าเอาคำพูดของดาตอร์ปิโดมาพูดซ้ำก็ลงโทษผม3 ปีลด1 ปีเหลือจำคุก2 ปีผมฎีกาจากศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องหมดเพราะว่าไม่ได้มีเจตนาคำพิพากษาศาลฎีกานั้นชี้ให้เห็นเลยว่าผมเนี่ยมีเจตนาปกป้องและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์มิให้บุคคลใดก้าวล่วงหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2550 มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเก็บเอาไว้กับตัวผมเองแล้ววันนี้ผมก็ต้องมาพูดให้ฟังระหว่างที่ประท้วงอยู่ที่สะพานมัฆวานผมได้รับแจ้งจากคนที่ใกล้ชิดจากสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถสิริกิติ์บอกว่าให้ผมรีบไปหาท่านผู้หญิงบุษบาที่วังเทเวศผมก็ไปหาผมก็สงสัยว่าเรื่องอะไรแต่ท่านผู้หญิงบุษบานั้นเป็นน้องสาวของสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถสิริกิติ์บุตรสาวของท่านคือท่านผู้หญิงสุธาวรรณแต่งงานกับสุรเกียรติเสถียรไทยหรือพูดอีกในหนึ่งสุรเกียรติเสถียรไทยก็คือหลานเขยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผมเข้าไปอย่างงงตำรวจที่ประจำบ้านวังเทเวศก็พาผมเข้าไปก็เจอท่านผู้หญิงบุษบานั่งอยู่กับสามีท่านก็บอกว่าคุณสนธิ สมเด็จพระนางเจ้าฝากของให้คุณสนธิเข้ามารับหน่อยผมก็ไปอย่างงุนงงว่าเรื่องอะไรก็มีพานพานหนึ่งมีเงินสดอยู่บนพาน 500,000 บาทท่านหญิงบุษบาบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าบอกเอาเงินก้อนนี้ไปใช้จ่ายในการต่อสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอให้ใช้นะอย่าเก็บเอาไว้อย่าเอาไว้บูชาใช้ไปเลยผมเนี่ยน้ำตาไหลพรากงงว่าทำไมพระองค์ท่านถึงรู้ผมก็ก้มลงกราบที่พานตรงนั้นแล้วท่านหญิงบุษบาก็พูดต่อว่าเรื่องน้ำดื่มเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเรื่องอาหารการกินเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าท่านสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนั่นคือเหตุว่าทำไมถึงมีน้ำดื่มส่งมาจากวังเป็นคันรถเป็นคันรถให้พวกเราหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งก็มีการเรียกตัวผมไปที่วังเทเวศอีกครั้งหนึ่งท่านหญิงบุษบาก็บอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระราชทานเงินเพิ่มให้อีก 300,000 บาทเบ็ดเสร็จพระองค์ท่านมอบเงินให้กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยผ่านผม 800,000 บาทนี่คือความจริงที่ผมไม่เคยเปิดเผยให้ใครทราบว่าพระองค์ท่านทรงพระมหากรุณาธิคุณมากกับพวกเราเหตุผลข้อเดียวคือพวกเรารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พวกเราไม่เคยโหนเจ้าไม่เหมือนคุณอนุทินชาญวีรกุลที่โหนท่านราชเลขาอย่างเต็มตัวเราไม่เคยเราทำงานด้วยจิตที่บริสุทธิ์เรายอมรับไม่ได้ที่ให้มีใครมาทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ผมไม่รู้ว่าพันธมิตรคนอื่นเป็นยังไงแต่สำหรับผมแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ผมหลวงตามหาบัวสั่งสอนมาตลอดว่าสนธิถ้าพระมหากษัตริย์อ่อนแอศาสนาก็อ่อนแอชาติก็ล่มสลายถ้าศาสนาอ่อนแอพระมหากษัตริย์ก็อ่อนแอชาติก็ล่มสลายเพราะฉะนั้นแล้วชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นต้องไปร่วมกันไปด้วยกันทิ้งซึ่งกันและกันไม่ได้ที่ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยก็เพื่อจะชี้เห็นว่าการต่อสู้เพื่อพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งเลือดเนื้อชีวิตที่ต้องแลกรวมไปถึงต้องต่อสู้กับคนที่มีความมุ่งร้ายต่อประเทศชาติอย่างนักการเมืองนักวิชาการหรือปัจจุบันก็คือข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศที่ช่อฉนปล้นชาติปล้นแผ่นดินปั่นหัวประชาชนให้กระด้างกระเดืองภายใต้คำว่าประชาธิปไตยเสรีภาพโดยเห็นประโยชน์ของตัวเองมากกว่าส่วนรวมรวมทั้งคนที่มีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่อย่างตำรวจหรือกองทัพใส่เกียร์ว่างทั้งที่ปากบอกว่าจงรักภักดีถือว่าเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติให้ล่มสลายลงอย่างช้าๆทำลายความเป็นพดรภาพและความสามัคคีในหมู่ประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นทุกศาสนาทุกสาขาอาชีพแต่ด้วยพลังทางศีลธรรมความจริงที่มีหนึ่งเดียวและยืนหยัดในเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์มันทำให้ผมยืนหยัดได้อยู่ทุกวันนี้เปรียบดังไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรือพายุจะเข้าก็ตามผมก็ยังคงยืนอยู่ตรงจุดนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแม้วันหนึ่งอาจจะมีคนไม่เข้าใจ แต่สักวันคนที่ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจผมการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของผู้ที่เป็นแม่ของแผ่นดินที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทั้งด้านสืบสานวัฒนธรรมด้านศิลปาชีพซึ่งสุดยอดมากหาไม่ได้อีกแล้วด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมทั้งยังเคียงข้างประชาชนที่ออกมาปกป้องแผ่นดินปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจะยังคงตราตรึงในใจผมและประชาชนชาวไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตราบนานเท่าที่นานขอพระองค์จงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยเถิด